อ่าสวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาเฉลยการบ้านนะครับ ที่สั่งไปในหัวข้อนะครับ ที่หนึ่งนะครับจุดหนึ่งนั่นเองนะซึ่งนะครับโจทย์เขาได้บอกไว้ว่า จากกราฟนะครับของระบบสมการ เชิงเส้นสองตัวแปรนะครับ ในแต่ละข้อต่อไปนี้จงพิจารณาว่าระบบสมการต่อไปนี้มีคำตอบหรือไม่นะครับ หรือ มีหนึ่งคำตอบหรือมีมากมายนะครับอ่ะลองดูจากข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง เราจะเห็นว่า นะครับ กราฟเนี้ยมีจุดตัดนะครับ หมายความว่ากราฟสองเส้นมันตัดกันไหมมันตัดตัดกันที่จุดไหนตัดกันที่จุดตรงนี้นะครับตรงนี้ นี่นะครับ กราฟตัดเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้นะครับ กราฟตัดกันที่จุดตรงนี้ นะครับตรงนี้ แสดงว่ากราฟนี้มีคำตอบไหมมีคำตอบนะครับ แล้วก็ตอบว่า กราฟนะครับ มีหนึ่ง คำตอบ เหมือนที่ครูเคยบอกไปนะครับ ลักษณะของกราฟนี้มีอยู่สามลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือกราฟที่มันตัดกันจะมีหนึ่งคำตอบ กราฟที่มันทับกันจะมีคำตอบแบบมากมายไม่จำกัดนะครับ และส่วนอีกอันนึง กราฟที่ขนานกันก็คือกราฟที่ไม่มีคำตอบนะครับ ส่วนข้อที่สองเราเห็นว่ากราฟเป็นไงครับสองเส้นนี้มันทับกันเลย มันมีคำตอบไหน นะครับ กราฟนะครับ มีคำตอบ นะครับ มากนะครับมาย นะครับ ข้อที่สามเราเห็นไหมครับกราฟเป็นไงกราฟมันจะขนานกันกราฟขนานกันมีคำตอบไหม กราฟนะครับ นี้ ไม่นะครับมี คำตอบ ส่วนข้อที่สี่นะครับเราเจอจุดตัดไหม เจอเปล่าเจอนะครับอยู่ตรงนี้ กราฟมีคำตอบไหมอ่าเราก็บอกกันว่ากราฟนะครับ มีหนึ่งคำตอบนั่นเอง นะครับอ่า ข้อที่ห้าขนานไหมขนานการแสดงมีคำตอบไหมไม่มีนะครับก็ตอบไปว่ากราฟนะครับ นี้นะครับไม่มีคำตอบ ต่อไปข้อที่หกตัดไหมครับตัดการตัดกันตรงนี้นี่นะครับตัดกันตรงนี้ กราฟมีคำตอบไหมมีนะครับกราฟ นะครับมี หนึ่งคำตอบ นะ เราต้องมองจุดตัดให้ออกนะครับอ่ะต่อมาข้อที่เจ็ดเกิดจุดตัดไม่เกิดนะครับตรงนี้ มีคำตอบไหมมีนะแสดงว่ากราฟนี้เป็นไง กราฟนะครับมี หนึ่งคำตอบ อันนี้ข้อแปดเป็นไงครับกราฟเป็นไงขนานกันขนานกันมีคำตอบไหมไม่มีนะครับกราฟ นะครับนี้นะครับไม่มีคำตอบนั่นเอง นะครับเหมือนที่ครูบอกเรานะครับว่ากราฟนะครับคำตอบกราฟจะดูสามแบบหนึ่งตัดกันมีหนึ่งคำตอบสองขนานกันไม่มีคำตอบสามทับกันนะครับคือมีคำตอบแบบมากมายนั่นเองนะอ่ะ นี้เรามาดูที่ข้อที่สองนะครับจากสมการนะ จงหานะครับ คำตอบ ของสมการต่อไปนี้โดยการใช้กราฟนะครับเหมือนเดิมที่ครูเคยบอกไปนะครับจะหาได้ไงก็คือการหาจุดตัดของแกนนะครับหาจุดของแกนยังไงเรามาเริ่มสมการแรกก่อนนะ หานะครับจุด ตัดนะครับของ แกนนะครับของแกนนะ แกน x นะครับในสมการที่หนึ่ง ในสมการนี้ก็ได้ครับ x บวก y เท่ากับแปดอ่ะ ให้นะครับ x เท่ากับศูนย์ นะ เราก็จะได้นะครับจะได้ ศูนย์บวก y เท่ากับแปด y ก็เลยมีค่าเท่ากับแปดนะครับ ได้จุดแรกแหละนะครับ สองนะครับให้อะไรให้ y เท่ากับศูนย์ นะ จะได้นะครับ x นะครับ บวกศูนย์เท่ากับ แปด x เลยมีค่าเท่ากับแปดนั่นเองแสดงว่าในสมการแรกนะครับในสมการแรกที่คุณจะได้ก็คือได้อะไรครับ ได้ คำตอบของจุดตัดนะครับ จุดตัดนะครับ ก็คือ แปดกับศูนย์แล้วก็ อะไรครับ ศูนย์กับแปดนั่นเองนะนี่คือจุดตัดของมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาหาสมการที่สอง นะครับครูขอย่อตรงนี้แป๊บหนึ่ง ในส่วนของสมการที่สองเราจะมาหาจุดตัดพร้อมกัน นะครับต่อมาหาจุดตัดในสมการที่สองนะครับ หานะครับจุด ตัดใน สมการนะครับ ตัดของแกนอ่ะของแกนนะครับ ในสมการที่สองก็คือ x ลบ y เท่ากับสองนะครับอ่ะก็แทนให้เหมือนเดิมเลยให้อะไรให้ x นะครับเท่ากับศูนย์ นะจะได้นะครับจะได้ ศูนย์ลบ y เท่ากับสอง y เดียวจะมีค่าเท่ากับลบสองเพราะว่ามันเป็นลบ y นะครับอ่ะต่อมา ให้อะไรให้ y นะครับให้ y เท่ากับศูนย์บ้าง ก็จะกลายเป็นจะได้นะครับในส่วนของ x ลบศูนย์เท่ากับสองแสดงว่า x ก็จะมีค่าเท่ากับสองนั่นเองแสดงว่าคำตอบของมันข้อนี้ก็คืออะไรครับจุดตัด ครับคือ สอง ศูนย์แล้วก็ ลบสองกับศูนย์นะครับนักเรียนใช้วิธีนี้เราจะเห็นจุดตัดตรงนี้นะครับเป็นแบบนี้นี่ นะครับ นะครับเราก็ลากไปจะเกิดจุดตัดของกราฟแสดงว่ากราฟสมการข้อนี้มีมีคำตอบไหมมีหนึ่งคำตอบนะครับแล้วคำตอบนี้ว่าดังนั้นนะครับ คำตอบนะครับ ของนะครับสมการ มี นะครับมีหนึ่งคำตอบ นั่นเองครับมันเกิดจุดตัดนะครับอันที่สองนะครับใช้วิธีการกันแต่นี้วาดกราฟมาให้แล้วนะครับก็เกิดจุดตัด นะครับเพราะนั้นแสดงว่ากราฟข้อนี้เป็นไง กราฟ นะครับ มีหนึ่งคำตอบนั่นเอง นะครับต่อมาข้อนี้เกิดจุดตัดไหมยังเกิดอยู่นะครับตัดตรงนี้ก็เหมือนกันครับ กราฟเป็นยังไงกราฟ นี้นะครับมี หนึ่งคำตอบนั่นเอง ใช้วิธีการ หาจุดตัดนะครับ อันนี้เป็นไงครับมันขนานกันขนานกันมีคำตอบไหม ไม่มีนะครับ กราฟนะครับ นี้ไม่มีนะครับคำตอบ อ่ะข้อห้าขนานเหมือนกันนะครับมีไหมไม่มีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับกราฟนะครับ นี้ ไม่มีนะครับคำตอบ นะครับ ข้อที่หกนะครับกราฟนี้จะเป็นกราฟทับกันเลยเพราะมีอยู่เส้นเดียวนะครับก็บอกว่าดังนั้นนะครับกราฟ นี้นะครับมีคำตอบ แบบไหนครับมากมายนั่นเองนะครับมากมาย ส่วนข้อที่เจ็ดเกิดจุดตัดไหมเกิดนะครับตรงนี้มีคำตอบมีหนึ่งคำตอบเหมือนกัน ดังนั้นนะครับกราฟ นี้นะครับมี หนึ่งคำตอบนั่นเอง นะครับ ข้อที่แปดเกิดจุดตัดไหมเกิดนะครับตรงนี้มีคำตอบไหมมีเราก็ตอบเลยครับว่ากราฟ นะครับกราฟ นี้มี หนึ่งคำตอบ ข้อที่เก้ามีไหมโหชัดเจนครับขนานกันเลยแดงมีไหมไม่มีนะครับดังนั้น กราฟนะครับ นี้ ไม่มี คำตอบนั่นเองนะครับ สิบล่ะมีไหมเหมือนกันขนานกันไม่มีคำตอบนะครับ กราฟนะครับนี้ ไม่มีนะครับ คำตอบ อ่ะ แบบนี้นั่นเองนะนะครับนักเรียนลองไปตรวจดูนะครับว่าถูกหรือไม่ถูกถ้าถูกติ๊กถูกถ้าไม่ถูกแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับวันนี้ครูฝากเฉลยการบ้านไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย